สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่156ยอมรับจากใจ ลินชวีชี้ขยิบตาส่งสัญญาณให้ฉินเฟิงปฏิเสธเพื่อไม่ให้หนิงหูนำเรื่องไปฟ้องร้องที่ศาลต้าหลี่ ทว่าฉินเฟิงกลับไม่สนใจเขาแต่ก้มลงไปประจันหน้ากับหนิงหูแล้วเผยรอยยิ้มที่ทำให้คนหวาดกลัวท่านพูดถูกแล้วข้าอาศัยอำนาจแก้แค้นเรื่องส่วนตัวไม่ว่าพวกเขาจะเป็นทหารลาดตระเวนหรืออะไรก็ตามอย่างไรเจ้าก็ห้ามทำร้ายคนของข้า ทหารที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหล่านั้นถ้าสามารถฟื้นตัวได้ปกติก็ถือว่าแล้วกันไปแต่ถ้าพวกเขามีอาการข้างเคียงหลังการบาดเจ็บหรือต้องตายไปท่านต้องเลี้ยงดูครอบครัวพวกเขาไปตลอดชีวิตไม่เช่นนั้นเราจะได้เห็นดีกัน แม้ว่าหนิงหูจะโกรธเคืองแต่เขาชื่นชมอย่างมากกับนิสัยฉินเฟิงที่พร้อมปกป้องคนของตัว คราวนี้หนิงหูไม่ได้ปฏิเสธเพียงแต่จ้องไปที่ฉินเฟิงอย่างเอาเป็นเอาตาย ฉินเฟิงทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้หวายหยิบอ้อยที่เตรียมไว้ออกมาจากด้านหลังเริ่มทำมันอย่างอร็ดอร่อยและเอ่ยพูดอย่างไม่ใส่ใจแน่นอนว่านอกเหนือจากการอาศัยอำนาจแก้แค้นเรื่องส่วนตัวแล้วข้ายังต้องการให้ท่านเข้าใจเรื่องหนึ่งไม่ว่าท่านจะกล้าหาญเพียงใดสูงส่งแค่ไหนพอไปสนามรบท่านก็ไม่ต่างจากคนทั่วไป ต้องตกเป็นเชลยแทบเท้าไม่ต่างจากปลาบนเขียงและทำได้เพียงรอถูกคนเชือด แม้แต่ลูกตุ้มเล็กคู่นั้นก็ยังเอามาใช้ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวระหว่างการแข่งในวันนี้กับสนามรบที่แท้จริงคืออาวุธที่ไม่ได้ลับคม ถ้าอยู่ในสนามรบจริงๆไม่เพียงแต่ท่านที่ตายแต่ทหารเบื้องหลังก็ต้องตายเช่นกันต้าเหลียงจะประสบความสูญเสียอย่างหนักเนื่องจากความพ่ายแพ้ของท่านการตัดสินใจของท่านส่งผลต่อความมั่นคงของแผ่นดิน ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้จะมีคุณสมบัติอะไรมาตะโกนใส่ข้า แม้ว่าหนิงหูจะอารมณ์ร้ายแต่เขาไม่ใช่คนโง่ที่จะทำอะไรโดยประมาทชายหนุ่มเข้าใจสิ่งที่ฉินเฟิงพูดดี ดังนั้นเขาจึงกัดฟันแน่นและไม่ได้เอ่ยปฏิเสธแต่อย่างใด ในเวลาเดียวกันดวงตาของฉินเฟิงก็ฉายประกายความผิดหวังเดิมทีข้าวางแผนที่จะแนะนำให้เจ้าออกทัพไปเป่ยตีด้วยกันแต่ข้าพิสูจน์แล้วว่าเจ้ามันไร้คุณสมบัติ การเดินทางไปเป่ยตีมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับหนิงหูทั้งยังเกี่ยวข้องกับความรุ่งโรจน์และความเสื่อมโทรมของตระกูลหนิงอีกด้วยหนิงหูรู้ดีว่าถ้าเขาแพ้การประลองครั้งนี้เขาคงจะเสียโอกาสไปเป่ยตีนอกจากนี้ฉินเฟิงยังเป็นคนโปรดของฝ่าบาทแค่ฉินเฟิงพูดอะไรสักคำเขาอาจจะไร้วาสนาในการไปเป่ยตีเลยก็ได้หนิงหูไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้และไม่สนใจศักดิ์ศรีที่น่าเวทนาของตนอีกเพื่อตระกูลของเขาท่านโหหนุ่มจึงเอ่ยแย้งเสียงดังแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติของสงครามมีผู้ชนะและผู้แพ้ในสนามรบไม่ต้องเอ่ยถึงการประลองข้าแพ้แค่รอบเดียวเจ้าก็บอกว่าข้าไร้คุณสมบัติแล้วข้าไม่ยอมรับ ฉินเฟิงคาดไว้แล้วว่าหนิงหูจะพูดเช่นนี้จึงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกขบขันในสนามรบแพ้ครั้งหนึ่งเจ้าก็ตายแล้วนอกจากนี้ความสามารถทางทหารของเจ้าไม่ผ่านมาตรฐานเลย เพราะเจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองแพ้ได้อย่างไร ทันทีที่สิ้นประโยคหนิงหูก็โต้แย้งเสียงดังอย่างรวดเร็วข้าจะไม่รู้ได้อย่างไร ฉินเฟิงเลิกคิ้วโอเช่นนั้นก็ลองพูดมาสิ ดวงตาของหนิงหูเคร่งขรึมหวนนึกถึงการประลองก่อนหน้านี้ขณะที่แอบชื่นชมความสามารถในการบัญชาการของฉินเฟิงก็วิเคราะห์อย่างใจเย็นมีจุดพลิกผันของการแพ้ชนะ3ประการ ประการแรกกองทัพข้าไม่อาจบุกเข้าไปชิงตำแหน่งที่ได้เปรียบได้ในทันทีทำให้กองทัพของสวีโม่ยึดครองศูนย์กลางได้ประการที่2ข้าล้มเหลวในการโจมตีกระบวนทัพกองกลางของสวีโม่ประการที่3ข้าสูญเสียกำลังพลมากเกินไปในการจัดการกับกองทัพของสวีโม่ล้มเหลวในการรับมือกับกองพันเคลื่อนที่และพลธนูราบ ฉินเฟิงท้าอ้อยไม่สนใจการวิเคราะห์ของหนิงหูแม้แต่น้อยสิ่งที่ท่านพูดเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นข้าถามถึงปัจจัยชี้ขาดต่างหาก เมื่อได้ยินสิ่งนี้ดวงตาของหนิงหูก็เต็มไปด้วยประกายความสับสนปัจจัยชี้ขาดหรือ ฉินเฟิงยักไหล่มองดวงตาของหนิงหูอย่างไร้ความคาดหวังข้าถึงได้บอกไงว่าความสามารถของเจ้าไม่ผ่านไม่สามารถมองเห็นแก่นแท้ของปัญหาได้เลยมีเพียงปัจจัยเดียวเท่านั้นที่สามารถกำหนดทิศทางของการประลองนี้ได้อย่างแท้จริงนั่นก็คือการสื่อสารหนิงหูขมวดคิ้วลึกขึ้นและเขาเข้าใจคำพูดของฉินเฟิงเพียงบางส่วนเท่านั้นการสื่อสารเจ้าหมายถึงอะไร ฉินเฟิงยิ้มเบาๆและอธิบายอย่างอดทนสิ่งที่เรียกว่าการสื่อสารโดยธรรมชาติหมายถึงการส่งคำสั่งระหว่างการประลองทั้งหมดข้าสามารถเข้าใจสถานการณ์โดยรวมได้ตลอดเวลาและอาศัยธงในการถ่ายทอดคำสั่งอย่างถูกต้องตัดปัญหาเรื่องความล่าช้าในการออกคำสั่งและการปฏิบัติตาม จงพิจารณาฝ่ายของท่านให้ดีเมื่อเสียงกลองดังขึ้นเสียงก่อกวนก็ดังวุ่นวายตามไปด้วยผู้ส่งสารที่วิ่งไปมาคือเป้าหมายหลักของกองพันเคลื่อนที่ของฝ่ายข้าทุกครั้งที่ผู้ส่งสารถูกกำจัดออกไปคำสั่งของท่านย่อมได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ดังคำที่ว่ากลุ่มมังกรขาดหัวก็เหมือนเศษทราย หากไม่สามารถบังคับบัญชาการในสนามรบได้ทันทีไม่ว่ากองทัพรักษาพระราชวังจะยอดเยี่ยมแค่ไหน แต่เมื่ออยู่ภายใต้การนำของท่านก็ไม่ต่างไปจากฝูงลูกแกะที่รอถูกเชือด ความไม่เต็มใจที่หลงเหลือในใจของหนิงหูหายไปใบหน้าของเขาร้อนฉารู้สึกละอายใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นหนิงหูก้มหน้าลงช้าๆฉินเฟิงยังคงใช้โอกาสตีเหล็กตอนที่ยังร้อนต้าเหลียงต่อสู้กับเป่ยตีมาหลายปีแพ้มากกว่าชนะแสดงให้เห็นว่ากุนซือฝ่ายเป่ยตีนั้นเหนือกว่าเราเจ้ายังเอาชนะข้าไม่ได้แต่ยังอยากไปสนามรบทำศึกกับเป่ยตีอย่างนั้นหรือเกรงว่าคงถูกแขวนคอทุบตีเอาง่ายๆนะสิ ทั้งร่างของหนิงหูดูไร้เรี่ยวแรงล้มลงกับพื้นอย่างอิดโรยดวงตาที่เคยสดใสพลันหม่นแสงลง พรสวรรค์ทางทหารที่เขาภูมิใจหนักหนาบัดนี้กลับไร้ค่าเมื่ออยู่ต่อหน้าฉินเฟิง ฉินเฟิงพูดถูกหากเขาไม่สามารถชนะการประลองเล็กๆนี้ได้แล้วเขาจะต่อสู้กับเป่ยตีได้อย่างไรหนิงหูอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างขมขื่นน้ำเสียงไม่ได้หยิ่งผยองเหมือนตอนแรกอีกต่อไปนายน้อยฉินสั่งสอนได้ถูกต้องหนิงหูยอมรับ ทันทีที่สิ้นประโยคใบหน้าของฉินเฟิงก็สดใสขึ้นไม่ได้ทำตัวไร้กาจเหมือนตอนแรกแต่เผยรอยยิ้มจริงใจออกมาจงเรียนรู้จากความอับอายแล้วกล้าหาญเจ้ายังมีทางรอดตอนนี้คือช่วงเตรียมการสงครามกว่าจะออกเดินทัพไปเป่ยตีอาจจะใช้เวลาอย่างน้อย 3-4 เดือนช่วงเวลานี้เพียงพอที่ท่านจะก้าวหน้าได้หนิงหูเดิมไม่คาดหวังอะไรแล้วอดไม่ได้ที่จะผงะไปท่านโหน้อยมองดูฉินเฟิงอย่างไม่เชื่อสายตาเจ้ายังต้องการให้ข้าไปเป่ยตีหรือ ฉินเฟิงยักไหล่แล้วเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจไม่อย่างนั้นข้าจะเปลืองน้ำลายพูดมากขนาดนี้ไปเพื่ออะไรข้าเป็นคนว่างงานหรือ ดวงตาของหนิงหูดูเหมือนจะเปล่งประกายขึ้นมาพริบตาเดียวก็เปลี่ยนเป็นกระตือรือร้นจับจ้องไปยังร่างของฉินเฟิงอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรท่านโหน้อยพูดไม่ออกแม้แต่คำเดียว ฉินเฟิงมองไปยังสถานที่จัดงานอย่างสงบและพูดแฝงในลึกซึ้งข้าเป็นคนที่อยู่กับความเป็นจริงส่งเจ้าไปที่เป่ยตีหาใช่เรื่องยาก สิ่งที่ยากคือกังวลว่าจะถูกเจ้าแว้งกัดทีหลัง ไม่ว่าหนิงหูจะโง่แค่ไหนชายหนุ่มก็เข้าใจความหมายในคำพูดของฉินเฟิงเขาจึงแสดงจุดยืนของตนเองทันทีถ้าเจ้าทำให้ข้าออกทัพไปเป่ยตีได้จากนี้ไปอย่างน้อยข้าหนิงหูจะเชื่อฟังเจ้า ส่วนพ่อของข้า ก่อนที่หนิงหูจะพูดจบฉินเฟิงก็โบกมือขัดจังหวะแล้วยกยิ้มบนใบหน้าแค่คำพูดของเจ้าก็เพียงพอแล้วจากนี้ไปเราก็เป็นคนกันเองตราบใดที่ข้าฉินเฟิงยังสามารถเข้าเฝ้าหน้าพระพักตร์ฮ่องเต้ได้ย่อมต้องส่งเสริมพี่น้องของตนเอง เมื่อเห็นฉินเฟิงเปลี่ยนสีหน้าเร็วกว่าเปลี่ยนหน้าหนังสือ อารมณ์ของหนิงหูไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คาดไว้ในทางกลับกันเขารู้สึกโล่งใจอย่างมากยามที่อยู่กับฉินเฟิง ฉินเฟิงสร้างความยุ่งยากครั้งใหญ่ในเมืองหลวงนับไม่ถ้วนเรื่องน่าตื่นตกใจทั้งหมดที่อีกฝ่ายกระทำหนิงหูจำได้ขึ้นใจ เมื่อก่อนเขาไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้แต่ตอนนี้ท่านโหหนุ่มชื่นชมอีกฝ่ายจากก้นบึ้งของหัวใจจริงๆ ประกอบกับความสามารถทางการทหารของฉินเฟิงและอุปนิสัยพร้อมปกป้องคนของตนเองโดยไม่สนอะไรทำให้หนิงหูรู้สึกเลื่อมใสขึ้นมา หนิงหูไม่ลังเลอีกต่อไปพลางลั่นวาจาโดยพลันในเมื่อนายน้อยฉินให้คุณค่าแก่ข้าเพียงนี้ข้าย่อมรับน้ำใจนี้ไว้ภายภาคหน้าใครก็ตามที่มีปัญหากับเจ้ามันก็คือศัตรูของข้า
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก